สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเลี้ยงอึ่งยังไงนะครับ ไม่ให้อึ่งเป็นโรคและให้อึ่งโตไวเลียนแบบธรรมชาตินะครับ อันดับแรกนี่บ่อนะครับ บ่อนี้จะมีน้ำฝนเข้าได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทำแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อว่าให้อึ่งเลี้ยงง่ายโตไวและไม่เป็นโรคนะครับ ต้องมีน้ำฝนเข้าได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากั้นหลังคาจนน้ำฝนไม่สามารถเข้าได้เลย อึ่งเขาจะไม่สามารถโตเร็วที่อย่างเราคิดได้นะครับ แล้วก็อันนู้นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ออกมาเล่นน้ำฝนกันแล้วนะครับ เราสามารถเลี้ยงลูกอ๊อดไว้กับพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ เพราะว่าประเภทอึ่งนี้นะครับ คือเขาจะไม่กินกันเองนะครับ อันนี้ลูกอ๊อดอายุประมาณ 4 วันนะครับ นี่ครับ อันนี้ 4 วันครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ครับ ลงมาว่ายน้ำเล่นกันแล้วครับ อันนี้ฝนกำลังตกนะครับ นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์กำลังออกมาเล่นกันแล้วครับ เนี่ยครับ บางตัวก็วิ่งลงมาเล่นน้ำเนี่ยครับ เขาจะไม่กินกันเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์นะครับ ออกมาเล่นน้ำฝนกันแล้วนะครับ เริ่มทยอยออกมาเล่นน้ำฝนกันแล้วนะครับ พ่อแม่พันธุ์ ถ้าเราเลี้ยงแบบที่ว่าหลังคาคลุมหมดนะครับ อึ่งจะโตช้าและเป็นโรคง่ายครับ แล้วก็ทางนี้จะเป็นลูกอ๊อดนะครับ เนี่ยครับ เขาจะได้น้ำฝนเขาจะโตเร็วมากครับ แล้วก็ทางด้านนู้นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ครับ ถ้าเลี้ยงแบบให้เขามีน้ำฝนด้วยเขาจะไม่ค่อยตายนะครับ แล้วอึ่งเขาจะโตเร็วมากครับ หลังจากฝนตกหนักวันนี้นะครับ เรามาดูความแข็งแรงของอึ่งเรานะครับ ในการที่ว่าเราเลี้ยงบ่อเปิดแบบที่ว่า ให้บ่อได้รับน้ำฝนบ้างนะครับ อันนี้ครับความแข็งแรงของอึ่งเรานะครับ นี่ครับ จะขึ้นมากันหมดเลยนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่ว่า เขาจะลงไปไข่ในบ่อน้ำบ่อนี้นะครับ จะเป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2ของลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่าชุดแรกลูกอ๊อดในบ่อนี่ในบ่อน้ำนี่ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนี่กำลังจะขึ้นมาไข่นะครับ การเลี้ยงแบบที่ว่าเอาพ่อแม่พันธุ์ เลี้ยงรวมกับลูกอ๊อดนะครับ จะสามารถให้เรามีอึ่งขายทั้งปีนะครับ เพราะว่าอึ่งจะมีหลายรุ่นและหลายชุดครับ แล้วก็เลี้ยงแบบบ่อเปิดนะครับ จะสามารถทำให้อึ่งของเรานะครับ แข็งแรงครับ ไม่เป็นโรคง่ายครับ แล้วก็จะโตไวครับ เพราะว่าเขาก็จะผสมกันเรื่อยๆครับ แล้วก็ ลูกอึ่งก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ เขาเริ่มขึ้นมา จับคู่แล้วนะครับ ผมคาดว่าเดี๋ยวตอนเช้าก็จะมีไข่ ชุดใหม่นะครับชุดใหม่ที่ว่าอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับความแข็งแรงของเขาครับ สามารถผสมกันได้ทั้งปีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ